เอานั่นแหละ
โอ้โหคือแหละจะบ้าจะตาย
นี่นี่ด้วยสกินใต้ไอ้นี่อีสเตอร์เอ็ก
อุ้ยทุกคนมาตะกินนอนหลับอ่ะอากูเป็นนี่ด้วยกันปิดตานอน
น่ากลัวมากทำไงดีเคนน่ากลัวมีตัวอะไรชนะเคนได้บ้างอะ
ถึกๆเลยก็ได้
อืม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 
แทงเลย ตัวออกแทงนะ
ชาลอตไง เออได้ได้กูออกแทง เดี๋ยวกูออกตัดเลือดดาบชมพูเอง
ออกรถคูดาวด้วย
ลดอยู่แล้วลดอยู่แล้ว เดี๋ยวกูออกอันนี้ด้วยไอ้นี่ดาบแดง
สะท้อนกายภาพด่างแดงไม่ต้องออก
อืม
ไม่มีประโยชน์ออกเกาะไป
ไม่ไม่ต้องออกเหรอ
ห้าชิ้น
ได้ ได้ กูจะแทงให้มึงให้สมใจเลย กูตายตั้งแต่เจออลินารันแล้ว
โอ้ยมีเคนด้วย ก็ตายทุกตัวแต่สู่ตัวมึงอ่ะมันทำอะไรได้เชียร์
เออ
มันก็ติดกระโปรงก็ตกจะตายอยู่แล้ว
ส่งจักรวาลไปคุยกับมันไง เออกระโปรงอ่ะชอบโดนเหยียบอ่ะมันเหยียบหางกระโปรงกูก่อนแล้วค่อยดึงหัวกู
ก็ขามึงมีความยาวแค่หกสิบเซนนะแต่มึงใส่กระโปรงสองเมตรครึ่งอะสู้
แย่อะมันก็ต้องหางปลาปลามันถึงจะสวย
เออ
เขาอะชอบเหยียบหางกระโปรงกูแล้วค่อยแบบจิกหัวกูไปตบ
ติเร็วอันติเร็วเปิดแมปแล้วอันติ
แย่มาก อันติแล้วเนี่ย กดอยู่แต่ว่าแมปยังไม่อัพ เป็นลูกใครอะกลมเชียว
โอ้ โกง โกงโห
<laughs> โอ้ยมึงกูเซตกูเซตมาผิด เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วหนึ่ง กูเซตเอาเซตสมุดเขียวสี่เล่มมา The Trail <laughs> Everyone can find
อะไรแบบ เนี่ย
if you buy ticket
มันไปไหนแล้วไม่รู้
อุ้ยอุ้ยแรงมาก
เคนมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ากลัวน่ากลัว
มาลงมาเพียบเลยลงมาเพียบเลยบ้าเอ้ย
อุ้ยมีตัวมายุ่งเฮ้ย มันจบบนนะ
หมาจูไม่ได้หรอกเนี่ยมันแรงมีสตัน ตอดเลือดดีมาก นี่
อืมหมา
ไป
หมาหมาหมา เคนเคนเข้าเคนเข้าหลัง
มาโดนตันมาโดนตัน
เคนเข้าเคนเข้าเคนเข้า อืมอืมหืม
ออกล้างหรือออกตาดีเนี่ยออกล้างแล้วกันเนาะ
ออกล้างดีกว่าพี่ตอนบวกกันนัวๆแล้วมันหนืดอะ เดี๋ยว หน้าที่เปิดแมปเดี๋ยวสู้เอง จะพยายามคูลดาวน์เยอะ
ชอบแกไม่อาบน้ำมาเลยเหนื่อย
ขึ้น
ๆเฮ้ย โอ้โดนเช
มันม่วงไหมอ่ะมันม่วงไหม
สักครู่นะคะ
มันม่วงกันมันม่วงกัน
ไปไป
ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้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 ไม่รอด
โอ้ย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 
โอ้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 ชาลอต เห็นนะ <laughs>
โอ้โหไม่ถึงแย่มาก เสียฟิกเกอร์ไป
ไม่ตายอีกทำไมหมาไม่ตาย แม่ง
แล้ว
คุยชอบตอนกูกระโดดอะมันพูดว่าไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า แบบหนีแล้วอะ
<laughs> มึงทิ้งเพื่อนไง
เออแบบไปแล้วจ้า
ไม่ได้บอกคนอื่นด้วยนะบอกเพื่อนร่วมทีมนะไปแล้วจ้า อันติเม
อืม
ต อีกสิบเอ็ดวิจ้าเคนน่าจะมาแถวๆนี้แหละเพราะว่าตามกูมา โอ้หมา
อุ้ยหมา
อืม
มันตวัด
มาข้างคาวด้วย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 
โอ้ยระเบิดตูมตูมตามหืมโอ้โหนั่นไง
โอ้ยโอ้
อีตา
สุเป็นไงล่ะคุกเข่าไปเลย
ตาย
คุกเข่าอะไรหมุนเป็นโถขี้เลยชิบหาย
คุกเข่า เออ ซ่วมตายไปเลย
ไปเกิดแล้วไปบนเลยนะ
มีแพนเค้กตายแหละ
เกิดแล้วไปบนเลยนะ
เย้
อุ้ยอื้อหือ
แพนเค้ก
อ่อนไหวมากที่นี้อ่ะ ไอตัวมันชอบไปล่างนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเติมล่าง โอ้ my god เข้าป้อมให้ได้นะพี่เข้าป้อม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 
รอดยังไงเอ่ยรอดได้ยังไงเอ่ย
ใครเบิ้ลรถใส่หูฟังกูเนี่ยโอ้ย
เพื่อนแบ่ง
ไม่กูเอง
อีโบ๊ทหรือเปล่า
กูเอง
อ๋อขับรถไปด้วยเล่นไปด้วยอีกแล้ว
นึกภาพ
เออ
เจ๊อย่าหาทำ
ไม่ออก
<laughs>
เลยครับไปเลยครับไปเลย นี่โดนแล้ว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  เอาเลยเอา
ลงมาช่วยล่างได้ยังคะพี่ ลงมาช่วยล่างได้ยังคะ
ป้อมยิงป้อมนี่เข้าไปให้โอเคถอยละ บนบนบน
ลงมาช่วยล่างได้ยังลงมาช่วยล่างได้ยัง
ไม่มีใครไปล่างเลย กัดฟันสู้กัดฟันส
ได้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 ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนสุดๆแล้ว
ฟันตัวกับฟันตัว เอากำลังกำลังวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วสู้
เข้ามาอีกเข้ามาอีกสู่เข้าป้อมมาอีกเข้าป้อมมาสู่เข้าป้อมมา
แมนมาแบทแมน
สู่เข้าเลยสู่เข้าเลย
นี่ไงโอ้โหสตันโดนแบทแมน บังเอิญมาก
เฮ้ยทำไงดีไม่มีล้างอ้ายอ้าย
โอ้ยโดน
ปิดไว้ก่อน
เอามันมา
อืมตามมาเหรอตามมาเหรอ อีแบดอีแบทแมนแบทแมน
โอ้ย อืม ป้อมยังไม่แตกนะ อาจจะซัดเดียวตายหมดนะถ้ายืนกลุ่มอ่ะ
สามสองหนึ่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 งอ่ะแบทแมน
ไงล่ะ กดเขามา
นี่นางนี่
ไม่ตายอีก
หามัน ไม่ตายสู้อันติแล้วสู้
ขวนทันไหมลูก
สู้อันติสู้สู้
อันตินั่นแหละกูอันติไปแล้วถึงเห็นแบทแมนนั่นแหละ
สู้อันติ สู้อันติ
ชิบหายกูไม่มีอันติสองรอบ้
สู
ดอเรีย
สู้อันติ
ขออันติอีกรอบนึง ขออันติอีกรอบนึง
มึงเติมเพชรเลยเติมเพชรซื้ออันติเลยสู้
นะถอยมา
เชื่ออีกวะ ไปเอาเลือดไปเอาเลือด คอนมาโฮ ขอเช็คแมปก่อนนะคะทุกคนอย่าเพิ่งเดินไปไหนนะ เต็ม
มันอยู่บนมันอยู่บนสองตัว
เห็นไหม อยู่ล่างสามจ้า กลับมาตุ๋ยลูกกลับมา
สองกลางสอง ได้แล้วต้องการกลาง
โอ้ยมาหนักหมดแล้วอะเจ้ บ้านรีมานาได้ยัง รีได้ยัง เต็มดอกหรือยัง
โอ้ยเกือบตายเลยอะ
โอ้ยกลับเพอะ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 
กลางกลางกลาง
กลับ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 ไม่ไหวไม่ไหวทิ้งเลย โอ้ย โอ้ย
มาแบทแมน
โอ้ยแบดแบดแบด
ไปไปไปถอย
มันสายไปแล้ว
ถอยเลยเต้ยไม่ต้องเข้า
ชาลอตเข้าแทน <laughs> ได้อยู่ Shut down อุ้ยเต้ย อ๋อไม่ใช่เต้ย
ไม่โดนอ่ะอืม ใจจัง โอ้ยตายแล้ว
เช็คพุ่ม ไม่มีใครตายอีก หาย
โอ้ย
กลางอันติหน่อยสุเร็ว
อันติดไปแล้วไง
เฮล่าฉันรอดฉันรอด
โอ้โห กูจะไปทันไหมเนี่ย
ตอนต่อไหมอะ
เอาไหม ไหวไหมเต้ยคิดว่า
เลยเอาเลย
กูเปิดแล้วไหวไม่ไหว
สู้ไปโซนได้ไหมสู้ไปโซนอุ้ยไอเลนเหรอไอเลนมา
มาแล้ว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 
เทนนิสไปได้ไหมเก็บเทนนิสไปได้ไหม อุ้ยไม่ไหวอ่ะเราว่าถอยดีกว่า
ถอย ถอยรอสอน
มันซ้อนกันแล้วจ้า ระหว่างอลินารันกับแบทแมน
เปิดหน่อยใครก็ได้เปิดที ตัวที่มันวุบวับอะ
อันติไปดิ
เทรอดเอาเทรอด เอากดสิโอ้ย เอา
โอ้โหโดนหมาข่วนตายอีก
เอา
เย่โอ้ยทำไมมีตัวซ้อนอ่ะ
ตลอดตลอด
ระวังระวังเต้ย
พี่ไปดันบน
กระต่ายขาว กระต่ายบิน สีขาวเชียว เจ้มึงคิดว่ามึงอ๋อไม่ไหวแล้วตอนแรกคิดว่าจะให้ตี dark สักหน่อย
มีตัวมามี
อยู่ข้างมึงนั่นแหละ
ตัวหายตัว
คนมา
อันติแล้วนะ
เกิดแล้วนะเต้ย ฟังนะ
อยู่เลนกลางหนึ่งเลนบนหนึ่ง
ได้นะเนี่ยใช่ไหม
ได้บัฟฟ้ามันมาแล้วแฮ่แฮ่แฮ่
ไหวไหมอะพี่ เจเจต้องเข้าแล้วแหละ
ไหวอยู่อะ
ควรอีกตุย ตุยควรแรงกว่านี้อีก ตุย
อุ้ยตายแล้ว
ตุย
เอาให้ได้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 เพราะว่า
ตุย
การตาย เอาเลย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 ยิงสุกเออ เออโอเค ถอยถอยได้ไหมหรือยังไงอุ้ยแบงค์เอาป้อมไปเลยพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันขี่คอ
ป่าโล่งมากเลยนะฝั่งเนี่ยไม่มีอะไรให้ยิงนะ
ป้อมมันแตกแน่เลย อีกนับนึงเออ ข้างล่างข้างล่าง
มาแล้วอารีอะไรมาแล้วถอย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 นัด เดี๋ยวมันสิงเดี๋ยวมันสิง
กดอยู่
แล้วตูงกลับก่อนแล้วกัน อีเจ้ใครจะไปช่วยมึงทันเนี่ยอ๋อทันอยู่หนีไวเวอร์
เหมือนกระต่ายอ่ะ
ไปแล้ว
เอาสายฟ้าฟาดหน่อย
<laughs> มึงแย่มาก
จะเข้าปะกลัวมันเข้าไหม เนี่ยนี่ไง
เข้าเข้าเข้า
นี่ไง
อุ้ยอุ้ยมันเอาไปแล้ว
เข้าแน่
อุ้ยแบงค์ไม่มีมานาปะใครมีมานาปะ
เหลือสี่วินะจ๊ะสี่วิสี่วิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ
สี่วินัวยังนัวยังสี่วิสี่วิสี่วิ
อืม โอ้โหไม่มีเลือดแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดข้างหลังข้างหลังบ้านหลังบ้าน
เปิด อุ้ยมันไปบนเยอะมาก
ต้องออกเฉียงเฉียงตีแบบเฉียงเฉียง
เหมือนก็เอาสายฟ้าฟาดหน่อย
มาแล้วมาแล้วถอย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 
โอ้ยเจ็บเจ็บ
โอ้ยมันมันเจาะบนเจาะบนเดี๋ยวกลับขอกลับก่อนนะ บน
ฉันอ้อมเดี๋ยวฉันอ้อมไป
ใครก็ได้เจ๊ไปตีล่างก็ได้เอ้าไม่ได้แฮะเดี๋ยวมันมีไอ้นี่ มันมีหมาป่ามันมีหมาป่า เช็คแถบ อยู่กลางหา เหมือนกูเป็นตัว vision เฉยๆอะเปิด
โอ้ย
vision
ติดใส่เลย ปิดได้นะปิดเกมได้
มาสิ สิ
เราจะไม่โดนเก็บหมดใช่ไหม อืม
ฉันฉันฉันแทงให้ฉันแทงให้เอาเลยเอาเลยเอาเลยโอเค
สวย ชนะสักที เย้ ได้นอนหลับอย่างสบายใจ
ไปนอน
วู้ฮู้
แบตจะหมดพอดี
นอน ทุกอย่างมันลงตัวพี่นัท <laughs> มันคำนวณมาแล้ว
ถ้าแพ้อีกก็ไม่นอนอ่ะพี่นัท
<laughs>